เอาท่านไรเดนมาเปิดทำไมมันศักดิ์สิทธิ์จังอ่ะ
ほれ。
ผู้เธอสองคนหน้าคุ้นๆนะใช่นักผจญภัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเปล่า อันนี้เราก็มา เล่นต่อกันที่กิจกรรมไม่นี่เนาะ รูปถ่ายเรื่องราวภาพวาดเนาะเคเลซิ่งก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เราก็ไปตีบอสเนาะ เอาของมาอัพไรเดนเอาของมาอัพเบนเน็ต
岩山八九天理チョーク。剣を入れよ。
やそれはあ、ルオパーよ。
ボンクラそこだ。リスインやトンそこだ。はあ、そこだ。
นั่น นั่น พอได้พอได้นั่น
ボンそこだ。トンクラや。
ก็สู้ลำบากเกินเนาะบินไปบินมาอย่างนั้นน่ารำคาญมากเลย ขอได้เดินขอได้เดินแค่นี้เดียวก็ครบแล้วเนาะ เรามีอันนี้ใช้ไปเลย นะ นั่น
剣女盤石。下がれ。
นะ ไอ้ยา เนี่ย แต่ว่าไม่เกลืออันนี้นะ ก็ยังดีนะ เหลืออีก4 อันสินะ นั่น เรา ตรงนี้กันดีกว่านะ
騒乱の憩い。
天道、ここにある。はっ。
燃えよ。と、や、さあ。
แต่ว่าเวลาเรากดรับแล้วนะเราลองเอาอะไรได้ออกมากดรับก็ไม่เร็วนะ
今こそ出陣の時。
น่า พอได้อยู่พอได้อยู่
岩山八九。
ここより寂滅の時。見切りました。今こそ出陣の時。逃げ道はありません。
นั่น เฮ้ยเอาท่านไรเด่นมาเปิดทำไมมันศักดิ์สิทธิ์จังอ่ะ ได้อันนี้มาสองครั้งเลยอ่ะ บูชา ท่านไรเด่น อีกนิดนึงอีกนิดนึง เยี่ยม แหมแต่ละอันนี้ทำไมมันสูงอยู่ใกล้กันจังเลยเนาะ
天道万象。
下がれ。いや。
เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ What? เดี๋ยว มีบางอย่างไม่ถูกต้อง อันนี้มันเคยแลกเปลี่ยนภาษาแต่ว่าไอ้เจ้านี่ เพื่อนนั้นที่อยู่รอบข้างนี่คือไปหมดแล้วอ่ะ เอ้ยนี่มันอะไรกันนะ เอ้ย
新天道地。
มา มา
天理長。
ย่า บึม
ご助力を。
โอล่า ไม่ใช่มิมี่ นายเย่ โอเชีย อาบ้า นะ โยมิมิเบลูซี่ มือกามิไตเน กุลกุล โย ซิกา ยา โยดมุ ฮโนโย บุกากุลกุลเน นานา วาโล วาโล ยาดมุ ดูท่าทางเขาจะมีความสุขนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะสำเร็จแล้วแหละก็สำเร็จเหมือนทุกทีนั่นแหละนะ เคยทำมาแล้วด้วยเนี่ย เอาล่ะ เราไปถ่ายรูปต่อนี่ว่าเนาะ
裁きの雷。
騒乱の憩い。
天道、ここにあり。
ทะลุบ้านไม่ดี
ほれ。
ถ้าไม่งั้นก็ต้องโคโคเมีย
はあ？
ถ้าเราจะถ่ายให้มันสวยๆแล้วก็ต้องเป็นอันนี้สิต้องเป็นอันนี้เนาะ มันต้องอย่างนี้
切りなさい。はあ？
นั่น
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand.
มุมนี้แบบว่ามันเป็นมุมสวยที่หญ้ามันบังอ่ะ มันทำให้เห็นแบบว่ารายละเอียดเต็มๆได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าเป็น แบบนี้พอได้นะ
Let's go back to when trees were sung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be
さあ。
Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone.
ถ่ายภาพเล่นนะ ในที่สุดก็ เสร็จเรียบร้อยสักทีโชคดีที่ฉันจำสเปคการผลิตได้ จะเข้าไปชำระล้างทาทาริกามิพวกนั้นแล้วเหรอ ฉันอยากจะ ตรงเข้าไปเพื่อจัดการเรื่องทั้งหมดให้จบมากเลยนะ แต่ในตอนที่เผชิญกับทาทาริกามิน่าจะ ประมาทไม่ได้เป็นอันขาด ยิ่งไปกว่านั้นเป็นเพราะว่ามีวัสดุบางอย่างที่หาไม่เจอทำได้แค่หาวัสดุอย่างนั้นมาแทนชั่วคราวเท่านั้น ดังนั้นความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์นี้มันก็ค่อนข้าง คนต้องพูดว่าในบางกรณีก็มีสถานการณ์ที่ไม่สามารถบรรลุความคาดหวังได้ ถึงแม้ว่าน่าจะไม่มีปัญหาในการใช้งานทั่วไป แต่ด้วยสภาพของอุปกรณ์ในตอนนี้น่าจะทนต่อสภาพแวดล้อมข้างนอกได้ไม่นานมาก ไม่มากนะ ถ้าไปกระแทกเข้ากับอะไรนิดหน่อยแล้วก็ไม่แน่อาจจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆก็เป็นได้ ดังนั้นก่อนที่ฉันจะส่งเจ้าเพื่อนใหม่นี่เข้าไปทำงานพวกเราต้องเตรียมงานอีกสักหน่อย อยากจะขอให้คุณล่วงหน้าเป็นแถวๆมากาเกะเฟอร์เนนก่อนเพื่อบันทึกข้อมูลสักหน่อย
お主でこの刀を試す。岩山八九。
ご助力を。
逃げ道はありません。
下がれ、そこだ。炎の剣、くらえ。そこだ。よっ。くらえ。
ご安心を。
เป็นไงบ้างบันทึกสถานการณ์มาแล้วหรือยังบันทึกเรียบร้อยแล้ว เยี่ยมไปเลยขอฉันดูหน่อยสิ ก็นะว่าพวกเรายังโชคดีที่มากาเกะฟ้านั้นมีสภาพค่อนข้างเสถียร และพลังงานของทาตาริกามิที่อยู่ รอบๆก็ถือว่าเข้มข้นมากนะ แล้วก็ไม่ถือว่าเข้มข้นมากนะ ด้วยความเข้มข้นขนาดนี้อุปกรณ์ของฉันก็น่าจะยังคงใช้การได้อยู่ ต้องชำระล้างพลังงานของทาตาริกามิทั้งหมดนั้นเหรอ ถ้าเครื่องนี้ทำได้ในระดับนี้ฉันควรยื่นจดสิทธิบัตรไปนานแล้วแต่คู่หูใหม่ ของเรา สามารถ ลดระดับพลังงานในพื้นที่ที่จำกัดได้ อย่างไรก็ตามสาเหตุที่มากาเกะเฟอร์นั้นหยุดทำงานและแม้แต่ขั้นตอนการรีสตาร์ทอัตโนมัติก็ไม่สามารถใช้งานได้เป็นเพราะมันถูกห้อมล้อมไปด้วยพลังงานของทาตา ริกามิที่มีความเข้มข้นสูง พวกเรา แค่ต้องตามหาจุดที่มีพลังงานของทาตาริกามิอยู่เข้มข้นที่สุดให้เจอทำการชำระล้างมัน เพื่อให้แกนกลางกลับมาทำงานได้อีกครั้ง แล้วมากาเกะเฟอร์นั้นก็น่าจะกลับมาทำงานอีกครั้งหลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องให้พวกเราต้องกังวลแล้วล่ะ นี่ก็คือแผนการทั้งหมดของฉันแต่ก่อนหน้านั้นฉันยังต้องเตรียมการบางอย่างอีกหน่อยนะ ที่ถ้ำทางตอนใต้ของเกาะวาตาซึมิที่ซ่อนตัวของพวกโจรทั้งสองจะพบกับความโชคร้ายที่ไม่คาด ความโชคร้ายที่คาดไม่ถึง เอ๋โชคร้าย งั้นพวกเราหลีกเลี่ยงสถานที่แบบนั้นก็โอเคแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าเอาชนะโชคร้ายได้แล้วก็ได้หรอกนะไม่แน่ว่าอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่คาด ที่คาดไม่ถึงก็ได้นะ ผล แล้วสมัครสินะ ฉันไม่ได้พูดว่าใช่นะ โอ้ แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่นะ คุณยายคนนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะ รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง อะไรประมาณนี้นะ ไปดูกัน
いざ。
นี่ไง
難攻不落。
ご助力を。海のちぎりよ。はあ、さあ。
短所鉄拳、くらえ。は、ほれ。や、とん、はあ。
อ่ะ โอเค กลายเป็นว่าอันนี้ก็ต้องรอวันที่3เหมือนเดิมนะเนาะ เพราะว่าไม่ได้มาคุยกับคุณยายมันก็เลยไม่เจอนี้
にゃお。
เดี๋ยววันที่3ต่อไปจะเจอน้อง อิเล็กโทรซีรีส์ น้องอันนี้แหละ อยู่ตรงนี้นะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแมว มันได้เล่นแถวแถวแค่เส้นสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ได้ น่า เสาหินสั่นสะเทือนสินะ
偶然の出会いには趣がある。古の宝物。
いいか？オイラたち
สวัสดีคุณฮือ
冒険者協会の依頼で来たんだけど。
อยู่เอยู่เฮใช่ไหม เพราะเราคือคนที่ริว คนนักผจญภัยส่งมาแล้วน่ะ
ああ、こんにちは。
อ๋อ
その依頼なら俺が出したもので間違いない。
ยินดีที่ได้พบนะ ฉันเป็นคนประกาศคำขอนั่นเอง
ん？そちらの方はどこかで見たことがあるよ。
ผู้เธอสองคนหน้าคุ้นๆนะใช่นักผจญภัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเปล่า
もしかして有名な冒険者さんだろうか。
พูดเรื่องสำคัญ
そうか、わかった。
เลยละกัน
まずは自己紹介をさせてくれ。
งั้นเหรอ ก็ได้
俺は月木。
งั้นฉันแนะนำตัวก่อนละกันฉันเป็นคนงานเหมืองที่เพิ่งได้รับใบอนุญาตให้
つい先日、双眼巨園の採掘許可をもらった鉱夫だ。
ทำเหมืองใน
それから、ここには俺の下で働いてくれている奴らが何人かいる。
แคสเซิล เมื่อไม่นานมานี้ และมีพี่น้องบางส่วนที่เป็นลูกมือฉัน
え、双眼巨園の採掘許可って
เอ๊ะ คุณได้ใบอนุญาตทำเหมืองใน
もらえるものなのか？
แคสเซิลนั้นงั้นเหรอ
ああ、玉境内の奴らもやっと融通が利くようになってな。
ในที่สุด ยูจินเทเรส
洗顔軍の保護下っていう条件付きで、
ก็ยอมเปิดใจเสียทีพวกเขาอนุญาตให้ทำการขุดแร่ในพื้นที่
浅いところの鉱物であれば採掘の許可が下りるようになったんだ。
ระดับตื้น
で、
ภายใต้การคุ้มครองของกองทหารมิเลลิสนะซึ่งเรา
その許可を最初にもらったのが俺らだ。
ก็เป็นกลุ่มแรกที่ได้รับใบอนุญาต
だが最近、
แต่ช่วงนี้มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นทำให้สองพี่น้องคนงานเหมืองค่อนข้างเป็นกังวลใจ
どうも奇妙なことが起きていてな。鉱夫たちがみんな怯えてるんだ。
奇妙なこと。
เรื่องกังวลใจเหรอ
何が起こったんだ？
เหมือนว่าพวกเราไม่ได้ข่าวเลยนะ
オイラたち、詳しい状況を。
まあ、大したことじゃないんだが、
จะว่าไปแล้วเรื่องนี้ไง
無視もできない不気味なことでな。
จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะเล็กก็ไม่เล็กแต่แค่มันแปลกนิดหน่อยนะ
ある日、うちの鉱夫が休憩していたら、
และระหว่างพักผ่อนอยู่มีคนงานเหมืองคนหนึ่งสังเกตเห็นฮิ
意識の朦朧としたヒルチャールたちが前を通り過ぎていったそうなんだ。
ริชู หลายตัวเดินผ่านไปแบบเลื่อนลอย
ただそのヒルチャールたちは彼に目もくれず、
แล้วฮิริชูผู้นั้นแม้แต่จะมอง
双眼巨園の奥へと進んでいったんだ。
ไม่แม้แต่จะมองเขาเลยสักนิดเพราะว่าเราแต่ตั้งหน้าตั้งตาเดินลึก ลงไปยังแคซึม
それから何日か彼が様子を見ていると、
คนงานเหมืองคนนั้นคอยสังเกตอยู่หลายวันและพบว่า
同じようなことが時々起こっているのが分かった。
มีเรื่องแบบเดียวกันเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง
もしかして、
หรือว่าฮิริชูเองก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันว่า
好奇心旺盛なヒルチャールがいて、この辺をうろうろしてただけなんじゃないか？
พวกมันแค่มาเดิ นเล่นหรือเปล่า
いや、
ไม่ที่แปลกก็คือ
それがおかしなことに、双眼巨園に来たヒルチャールたちは、
เขาพบว่าฮิริชูคนนั้นที่ไปยังแคซึม
入ったらもう出てこないんだと
ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย
彼が言っていた。そのヒルチャールたちを確認できるのは行きの片道だけ。
เส้นทางที่ฮิริชูเหล่านั้นเดิน ทางไปมีเพียงเส้นทางเดียวหลังจากเข้าไปแล้วพวกมันก็ไม่ออกมาอีกเลย
中に入ったらもう出てくることがないらしい。しかも、
ในช่วงหลังๆนี้มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
この間から似たようなことがさらに増えていてな。あのヒルチャールたちの目的は、
พวกฮิริโชมีจุดประสงค์อะไรกันแน่นะ
あの後あいつらはどうなったんだ？
พวกมัน คิดจะทำอะไรต่อนะมันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่า
何か悪いことでも企んでるんじゃないかと。そういった考えが次々と鉱夫たちの頭をよぎり、
ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเหล่าคนงานเหมืองตลอดเวลาหลายคนก็พากันกลัวจนแทบจะเป็นบ้า
恐怖のあまり仕事に手がつかなくなってるんだ。
うん。
その気持ち、
เหมือนไพมอนจะพอเข้าใจแล้ว
オイラもわかるぞ。
แค่ฟังก็
聞いただけで鳥肌が立ってきた。
ทำเอาขนลุกแล้ว
ああ。
ก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลก
一から生まれる恐怖こそ
แปลกจริงๆนะ อ๋อใช่บางทีความกลัวที่เกิดขึ้น
一番恐ろしいものだ。真相を突き止めない限り、
จากสิ่งที่ไม่รู้นี่แหละ
どうにも安心して働けそうにない。
ที่น่ากลัวที่สุด คงต้องสืบหาให้รู้ความจริงซะก่อนพี่น้องของฉันถึงจะกลับไปทำงานได้อย่างสบายใจ
この依頼、
พวกเรารับคำขอนี้จริงเหรอ
オイラたち本当に受けるのか？
พวกเราจะรับคำขอนี้จริงเหรอคือว่า
こうさん、もう少し考えさせてくれないか？
คนงานเมืองขอ เวลาให้พวกเราคิดดูก่อนนะ ให้พวกเราจัดการเองเฮ้ย
おい、オイラの意見もちゃんと聞いてくれよ。
ฟังความเห็นของฉันบ้างแซ่ ฉันสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับบาร์บี้ซอเนอร์
よし、
ที่แท้เธอก็คิดแบบนี้เหรอ
俺もわかったぞ。オイラも頑張る。
งั้นก็ได้
もしかしたら、
บางทีอาจจะมีเบาะแสเกี่ยวกับฝาแฝดที่เธอซ่อนอยู่
お前の家族の手がかりが見つかるかもしれないしな。
ของเธอที่ซ่อนอยู่จริงๆก็ได้
それに、ここで引いたら、
ถ้าไม่ไปเธอคงค้างคาใจไปตลอดใช่ไหมล่ะ
この先ずっと気になってモヤモヤするだろうし。
二人とも、この依頼を受けてくれないか。
ทั้งสองตัดสินใจรับคำขอนี้แล้วใช่ไหม
せっかく手に入れた採掘許可だ。
ฉัน ไม่อยากให้ใบอนุญาตของฉันต้องสูญเปล่า
俺も無駄にはしたくない。
おう、オイラたちに任せろ。
คิดซะว่าพวกเราเองก็ต้องการสนองความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองก็แล้วกัน
何が起こってるのか気にもなるからな。
そうか、助かるよ。
ช่วยได้บอกจริงๆงั้น
今あのヒルチャールたちが向かった先を教える。
ฉันจะบอกตำแหน่งคร่าวๆที่ฮิโรโชคนำมุ่งหน้าไปแล้วกัน เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ งั้นวันนี้แมวขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ นะ
Savannah.